สมัครบัตรเครดิตอย่างไรฉบับ Freelance นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้เอกสารยื่นรายได้นะครับวันนี้ไปชมกันครับสวัสดีครับวันนี้ผม First ครับในช่อง First-Blog นะครับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการสมัครนะครับเจ้าตัวบัตรเครดิตนะครับจากทางกสิกรไทยเนาะว่าเฮ้ยทำยังไงนะครับถึงจะได้นะครับเจ้าตัวบัตรเครดิตพวกนี้มานะครับโดยที่เรานะครับไม่ต้องฝากค้ำเงินประกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปชมกันครับสำหรับเกณฑ์สมัครนะครับของทางกสิกรไทยนะครับก็จะมีอยู่ ห้า รูปแบบครับรูปแบบแรกนะครับก็คือรูปแบบนะครับที่คุณมีรายได้ประจำครับก็คือคุณมีเงินเดือนปกติเลยนะครับก็สามารถสมัครนะครับได้ง่ายมากๆนะครับโดยเฉพาะคนนะครับที่รับเงินนะครับผ่านกสิกรไทยนะครับก็จะได้รับการอนุมัตินะครับที่ค่อนข้างจะเร็วมากๆสิบนาทีนะครับก็จะได้รับการอนุมัติแล้วแบบที่สองครับก็คือผู้ใช้บัญชีค้ำประกันครับก็คือเอาเงินไปฝากค้ำนะครับแล้วก็เอาบัตรเครดิตออกมาสามารถใช้ได้โดยที่เงินตรงนั้นนะครับก็จะต้องฝากไว้นะครับกับทางธนาคารกสิกรไทยครับแบบที่สามนะครับก็คือแบบผู้มีเงินออมครับอันนี้นะครับแค่คุณมีเงินออมนะครับตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปเนาะก็สามารถนะครับสมัครได้นะครับซึ่งอันนี้นะครับคุณจะได้รับนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเงินนะครับที่คุณออมอยู่ครับก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ครับสำหรับเจ้าตัวเกณฑ์นี้นะครับสำหรับคนที่มีเงินนะครับมากกว่าหนึ่งล้านบาทขึ้นไปครับแต่สำหรับผมแล้วนะครับที่ทำงานมาประมาณหนึ่งปีเนาะก็ไม่ได้มีเงินเก็บนะครับมากกว่านั้นอันที่สี่นะครับที่สามารถสมัครได้นะครับก็เป็นลักษณะนะครับที่เป็น Freelance ซึ่งอันนี้นะครับสิ่งที่มันยุ่งยากนะครับก็คือต้องมีเอกสารแสดงรายได้นะครับที่เป็นทวีห้าสิบครับซึ่งถ้าคุณรับเงินทุกๆเดือนนะครับอ่าหนึ่งบริษัทสองบริษัทนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับแต่ในปีหนึ่งนะครับเท่าที่ผม list โดยส่วนตัวของผมนะครับจะรับเงินนะครับจากประมาณประมาณ สิบถึงสิบห้า บริษัทแล้วก็มีทุกๆเดือนก็คือซึ่งเดือนหนึ่งนะครับก็จะประมาณ สี่ถึงห้า statement นะครับที่เข้าซึ่งในแต่ละปีใช่ไหมครับผมก็จะมีเงินเข้านะครับบัญชีนะครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ รายการแล้วก็ผมนะครับต้องเอาในลักษณะที่เป็นทวีห้าสิบทั้งหมดในการตามเอกสารอะไรนะครับมันค่อนข้างจะยุ่งยากครับซึ่งที่ผมรู้มานะครับถ้าคุณเป็น Freelance นะครับอีกเกณฑ์หนึ่งนะครับที่คุณสามารถสมัครได้ครับก็คือเจ้าของกิจการนั่นเองครับซึ่งอันนี้นะครับเพียงแค่คุณมี statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับหรือว่าสำเนาพอพอนะครับสามสิบย้อนหลังหกเดือนนะครับซึ่งเอกสารตรงนี้นะครับก็จะใช้นะครับเจ้าตัวบัตรประชาชนนะครับในกรณีที่เป็นบุคคลก็จะใช้ statement ย้อนหลังหกเดือนหรือว่านะครับเจ้าตัวพบสามสิบนะครับที่ผมแจ้งถ้าคุณเป็นนิติบุคคลนะครับก็จะใช้ statement อย่างเดียวเลยนะครับซึ่งผมนะครับจะใช้เกณฑ์นี้ซึ่งสิ่งที่ผมใช้นะครับก็จะมีแค่นะครับเจ้าตัว statement ซึ่งถ้าคุณเดินเงินนะครับจากกสิกรไทยอยู่แล้วนะครับคุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับคุณนะครับแค่สมัครนะครับผ่านเจ้าตัวแอปนะครับเจ้าตัว K Plus ก็สามารถสมัครนะครับได้ค่อนข้างจะง่ายครับถ้าคุณเข้าไปแอป K Plus ใช่ไหมครับสิ่งที่คุณต้องทำนะครับก็คือเข้านะครับเจ้าตัวสินเชื่อเข้าไปนะครับเข้าไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีโลโก้นะครับเจ้าตัวบัตรเครดิตนะครับให้คุณสามารถสมัครได้เนาะแล้วก็กดสมัครนะครับเจ้าตัวอาชีพนะครับสิ่งที่ต้องระบุนะครับก็คืออาชีพกิจการตนเองครับสาขาอาชีพนะครับแล้วแต่คนไปนะครับว่าเฮ้ยคุณทำงานด้านไหนนะครับนอกจากข้อมูลอาชีพนะครับที่คุณต้องกรอกนะครับคุณก็ต้องกรอกนะครับเจ้าตัวรายได้ต่อเดือนนะครับโดยที่ เอา หก เดือนนะครับมาเฉลี่ยกันนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งหลังจากที่เรานะครับใส่ข้อมูลส่วนบุคคลไปแล้วนะครับเขาจะให้เราเลือกนะครับทั้งหมดบัตรเครดิตนะครับสูงสุดนะครับสามใบจะเลือกใบเดียวก็ได้นะครับสองใบก็ได้นะครับ แต่ผมนะครับเลือกมาทั้งหมด สาม ใบนะครับก็จะมีเจ้าตัวนี้ครับเจ้าตัวบัตรเครดิตนะครับเจ้าตัว Line Point Credit Card นะครับก็มี cashback สองเปอร์เซ็นต์เนาะมีนะครับเจ้าตัวบัตรเครดิตนะครับ KBank Shopee ก็แต้มคูณกระจายครับเวลาที่คุณช็อปใน Shopee นะครับแล้วก็จะมีนะครับเจ้าตัวกสิกร Blue Card ครับก็ไว้แลกพวก Amazon หนึ่งแถมหนึ่งได้นะครับในช่วงนะครับต้นเดือนก็สามารถไปดูรายละเอียดนะครับบัตรเครดิตต่างๆนะครับว่าบัตรใบไหนนะครับตรงใจกับคุณนะครับได้ที่เว็บไซต์นะครับกสิกรไทยครับ
ก็หลังจากที่เรานะครับสมัครบัตรเครดิตเสร็จแล้วนะครับก็มาถึงขั้นตอนนะครับในการยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็มีการกดยอมรับนะครับเงื่อนไขต่างๆนะครับให้เรานะครับสามารถทำต่อได้เลย แล้วก็ถ้าเราไม่เคยยืนยันนะครับ เจ้าตัว เอ็น ดี ไอ ดี นะครับก็ต้องมายืนยันก่อนนั่นเองครับหลังจากยืนยันเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะให้เรานะครับสมัครสินเชื่อต่อนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ถึงขั้นตอนนะครับในการยินยอมนะครับ เปิดเผยข้อมูลเครดิตบูโรนะครับ สามารถกดยินยอมรับได้เลยนะครับ ถ้าไม่ยอมรับก็จะไม่สามารถสมัครได้ครับ เพราะว่ามันต้องไป sync นะครับกับเจ้าตัวเครดิตบูโรนั่นเองครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับก็กรอกข้อมูลนะครับ พวกผู้จัดส่งอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็วิธีชำระเงินนะครับ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับ ตอนนี้นะครับทางกสิกรไทยนะครับ มันก็จะบอกนะครับสินเชื่อวงเงินเบื้องต้นนะครับ มาให้โดยที่คุณไม่ต้องใช้เอกสารเนาะก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งอันนี้นะครับคุณก็กดนะครับเจ้าตัวต่อไปกันได้เลยครับ แต่ทั้งนี้นะครับถ้าคุณไม่พอใจนะครับ ก็สามารถกดนะครับในการขอเพิ่มวงเงินได้นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับก็ตกลงนะครับในการรับสินเชื่อครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในขั้นตอนพิจารณาครับ ถ้าคุณเดิน statement นะครับกับทางกสิกรอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้เวลาอนุมัตินะครับประมาณ สิบ นาทีครับ แต่ถ้าคุณนะครับสมัครลักษณะนะครับที่เป็น Freelance นะครับ ก็อาจต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันทำการ แล้วก็รอรับบัตรนะครับที่บ้านได้เลยครับ
ซึ่งข้อดีนะครับของการที่คุณสมัครนะครับในลักษณะที่เป็นกิจการตัวเองครับก็คือถ้าคุณไปยื่นขอวงเงินเพิ่มนะครับผ่านแท็บเล็ตธนาคารใช่ไหมครับถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะคุณก็ต้องเอาสลิปเงินเดือนล่าสุดนะครับไปยื่นเพื่อที่จะประเมินนะครับว่าเฮ้ยรายได้ของคุณเท่าไหร่คุณต้องได้อะไรเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้นะครับถ้าคุณไปขอเพิ่มวงเงินนะครับเขาก็จะเสียบนะครับจะโดยประชาชนแล้วก็จะคำนวณนะครับให้เรานะครับอัตโนมัติแล้วอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องใช้เอกสารนะครับเพิ่มเติมรวมถึงนะครับผมคิดว่าหลายคนนะครับก็น่าจะเจอนะครับว่าเฮ้ยเอาทวีห้าสิบไปสมัครนะครับก็ไม่ผ่านสักทีนะครับไปหลายธนาคารด้วยนะครับที่ผมสมัครไม่ผ่านครับวิธีนี้นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่คุณจะได้บัตรเครดิตนะครับจากกสิกรไทยนะครับได้ง่ายกว่าครับส่วนวงเงินที่ผมได้นะครับผมก็ได้นะครับ ศูนย์จุดเก้า เท่านะครับจากที่ผมใส่นะครับเจ้าตัวเงินเฉลี่ยนะครับในแต่ละเดือนไปก็อันนี้นะครับก็ไม่ได้แน่ไม่นอนนะครับว่าคุณจะได้เท่าไหร่ครับก็ลองไปสมัครกันดูนะครับสำหรับคนที่เป็น Freelance แล้วโดยเฉพาะนะครับคนที่รับเงินนะครับผ่านกสิกรไทยก็จะง่ายนะครับแบบผมครับทั้งหมดนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับที่ผมทราบนะครับในการสมัครนะครับเจ้าตัวบัตรเครดิตกสิกรไทยครับสำหรับชาว Freelance นะครับแบบผมครับก็ใครที่มีคำถามอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ครับมาที่ด้านใต้นะครับถ้าผมรู้อะไรนะครับผมก็จะไปตอบให้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับส่วนใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่อง First-Blog ผมด้วยครับส่วนวันนี้ครับผม First ครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ